สวัสดีครับ ผมคนอีสานบ่าวพื้นเมืองครับ มื้อนี้มาทุ่งไฮ่ทุ่งนาบ่าวสู้ครับผม โอ้ ข้าวเพิ่นคืองามเหมือนกันครับ ปีนี้ คุณนะ โอ้โห ข้าวสูง ฮวงดีขนาดครับเนี่ย โอ้ งาม ทางนี้เบิดแล้วแล้ว ก็เดี๋ยวเกี่ยวนะครับ มัด โอ้ เพิ่นจะสิเก็บผลผลิตครับ นี่ครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเก็บเกี่ยวข้าว ตีข้าว ฟาดข้าว นวดข้าว ตากข้าว กินลาบเป็ดต้มไก่ไปเลยจ้ะละครับ พาเบิ่งบรรยากาศยามแลงครับผม วิถีบ่าวไทบ้าน วิถีทีมงาน ยังหาเช้าเมาค่ำจวดอย่างเดียวคือเก่าล่ะครับ ยามเฮ็ดเวียกก็เฮ็ดซอยกันจั่งซี้ล่ะ แลแพงแบ่งปันกันไปครับผม โอ้ แล้วไป แล้วไป ทางนี้ เหลือให้จักมัดเด้อ ฮะ ไหนล่ะ สายร้อนอยู่นี่ ว้า สายร้อนก็อยู่ตัวนี้ โอ้ <laughs> ยังกับทีมงานยังก็คือเขาเจ้าเอิ้น โอ้ เอากันนะ เอากันนะเพี้ยน คือบ่เอาเทื่อละสองมัดโลด โซ่กล่องนี่ไหม โอ้ เอา นี่ครับ เสร็จจากอันฆ่าของควาย โอ้ แม่น อันควายเขา
ให้มึง
ก็มาฟาดเข้าซอยกันนี่แหละครับ
ไปใช้ ย่างไปทางควายมึงเหียไปหยัง
นั่น นั่น ว่าเซฟกับมาตัวนี้ โอ้ ทีมงานแอวยาวครับผม
จนแล้ว
ปวดแอวได้ถึงส่งนี่ โอ้
เหลืออยู่สองข้องสุดท้าย
ปวดแอวครับ ปวดแอว นี่ครับ วิธีดั้งเดิมครับผม โอ้ คือโตความคันคายแต่เพิ่นนั่น <laughs> นักร้องเฮาแหม โอ้
ดากบายดากควายบ้องว่ะ
ไม่เครียดบ่ดินี่ เซฟใส่ไปเฮ็ด
ซ่อมทางมันอยู่
เออ
ป่านนี้มันสิมาเนาะ ป่านนี้เนาะ ว่าคนตายก็ยังเนาะ
คราวเดียวมีแต่อันเป็นตอน
ก็ตายแล้ววะเนาะ
ตอนเรียนหนังสือแหม จงหาค่าของ x แหม <laughs> ตายละบาดที่นี่ ผู้ใดซื้อ x ให้ตายเบิด
หาค่าของ x
นี่ครับ ที่ดั้งเดิมฟาดเข้าตีเข้า
โอ้ย ปานแห้งคักเนาะ
เดือนแจ้งผมเลยครับ
โอ้ ปานแห้งมันอยู่ออกบ่บักดี
<laughs> เอา เดี๋ยวเราพักกันจวดซะก่อนนี่ เอาแล้วบ่ ได้แล้วบ่ โอ้ จะได้ปลาดุกมาย่าง
เอา โอ้ มีปลาสลาม
ปลาสลามมาพร้อมเด้อ
ปลาสลามมาเด่น
โอ้ย ย่างลงมาเห็นมันไต่งมอยู่คู่น
ว้า ปลาสลามไปใส่
ไปปลา
เลยครับ โอ้ได้ห่มต้นไม้ได้หยาดนี่ว่าเขาในคืองามแต่ว่าช้างเพิ่นนี่ว่า โอ้ นี่ครับเจ้าของ ทงเจ้าของสวนมีแต่ทีมงาน อันผู้ชายโคโลนะครับทีมงานนี่
ผู้ชาย
ผู้ชายแค้นๆเลย ครับเดี๋ยวผมไปตั้งเวทีก่อนเด้อแป๊บนึงครับ
แม่มึง
เสียอยู่นี่ โอ้ยยังบ่เต็มแก้วยี่เพี้ยน
ป้าดตัวสิเก็บแก้วกูเฮ็ดจังได๋อ้าว หมอสิบ่อัน จะไปถามหา เดินย้อนกลับไปซะบ่ เลยย่างย้อนซะบ่คือใช่ ย่างย้อน
ฮึบโอ้ย เบิดเมียงแล้วบาดที่เด้ครับ โซฟาแล้ว
ขึ้นไปเทียบคือเก่า
นะครับนี่อาวุธประจำกายของไผของมันครับ
ขึ้นไปโค้งสาวเลย เพียงกวางทั้งเพียงสีทั้งเพียงตี ไป
มันก็จะจวด
นะให้มัน
ขอโทษว่าติดว่าไปฉีดวัคซีนมา
โอ้ยได้โทรศัพท์แบตเบิด
บ่
ซาสิเป็นเงี้ย
เกียบบ่ยั้งแนว <laughs> มือแรก ปวดหัว
เพราะว่ามัน นั่น
ปวดหัว ไข้ขึ้นอย่างรุนแรงเลย
ว่าอยู่แม่บุญนะก็เสียไปตัวแต่มันตี 11ผมว่า
ถามมึงอะ เข็มแรกนะแต่เข็มสองยังไม่รู้วันที่14 ธันวานู่น นี่วันที่19เขาก็ฉีดแล้วอยู่บ้านเขานี่
บ่จะเฝ้าฉีดเขา บ่ได้เรียกตังค์ของเขาวะ
<laughs> วี เรียกคนดีเข้าสภาที่ไม่
จังหวะ
ข่อยนั่นอยู่
ไปบ่ เนาะ ว่านะผมก็คนมาหลายเขากลัว นี่นะเขาเฮานี่แบ
ครับ นะครับ ไฟฟ้า
เอานำครับผมเจ้าเขาเจ้า
เอารีบรีบ
เขารีบเฮ้ย
เขารีบ
เสียงคอนเสียงคอนใส่เสียงของใส่เสียงของ
เอาใบ นั่นแหละ
ก็ใส่นอนเหยียดหรอ ตัดมาเสียงแข่งกัน พูนเขาไปแต่เบิ่งเนาะหน้าหูยัง
โอ้สูงเพียงเอิก
เนี่ยมันสูงครับเนาะ เอาอันคนเขาให้เป็นล้อมเขาอ้อมไว้บ่อ้อมล้านไว้ ขึ้นขี้เล็กน้อยนี่เล็กน้อยเนาะ เงินเขาอัน เอาเขาเจ้าคนก็เป็นล้อเป็นล้อหน่อยๆนี่เนาะตั้งไว้ข้างหลัง ไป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 ใช่ไปไปจะมาหาหยุดคัดหลังเป็นคนเอี่ยวเงาอยู่นี่นะ แต่หาเห็นแล้วกินเที่ยวกูลวดกูว่ามันตีเขาว่าดินบ่ได้กินง่าย เจ็บ มื้อนี้ก็ได้การแน่มื้อนี้ออมหนู กับแก่ เด้เห็นอยู่นี่ครับนี่จะไปเห็นอยู่ ข้างทางกันนั้น
บวกกันหลังเยี่ยมเอว
เบ้าหนุ่มคือสิบ่ค่อยมาใกล้เนาะเนาะเพิ่นได้ใช้เล้งแล้วเนาะ จังว่าเพิ่นมีอัน รถประจำตำแหน่งแล้วนะ สิบ่ค่อยมากวนปานใดซั่นดอก โอ้ยนี่มันขายเนาะเนาะมัน
โอ้ย
นั่นแล้วห่วยฮอด3 บาทล่ะ
อีนี่ทางแวะของผู้ใดสิ
ไปเอาน้ำ มัน
เหนียวมันหลายเลย
มัดนี่คือพิเศษกับมัดนี่
ว่าก็เพื่อเล็กโคคนเดียวเลยครับ
ว้ายเบื่อขาดน้ำผีเลยกูขาดเฮ็ดเสียงหมาหอน บ่ครับ บ่ได้ย่าง ขาบ่มีไอ้จะว่าไปบ่ได้อยู่นี่
ตีเขาช่วงเดือนแจ้ง
ม่วนเถอะ
เฮ้ย
ไม่ ไปอัน
เขาให้
ไปตีเขาเอบ่ฮะ ไปตีเขาเอตาเลิกเนาะไปส่งบักแดว่าน้องหน่อยว่ากลับมาคนเล็กพาลงอยู่อันท่าโขงไง
ส่งบัก
ไปส่งบักเด้
สิงห์ขนอกบ่สิงห์ขนองหน้าบ่
เออไปส่งบักสิงห์ขนองนะ
ก็เล็กกันเข้าโค้ง
กลับมาทางแม่ค่อยดิ ตีเขาเอแล้วมื้อเนาะกลับมาเนาะเขาโค้งบ่พ้นนะมึง
เขาตีเขา
เขาแล้วมันบ่ขึ้นกาย โอ้ยข่อยถึงมาแล้วว่าเงินหัวแล้วสิตายเนาะ โอ้ย จำได้ว่ามือนี่ตีเขาตีตาเล็ก
โอ้โหยันในเศร้าเด้อบาดที่นี่เสียขาด
บ่ได้ขาดมันหลุดซื่อ
บ่
เอาว่าเพิ่นใส่เขาโค้งมาครับเพิ่นก็มาเขาโค้งหักศอกลงทางแดงซะอีพอข่อย แคมรถกลับขึ้นหันหน้าขึ้นทางเก่านะ
มันน่ะ
หันหน้าขึ้นทางเก่า
มันเข้าโค้งแบบจำหลอดเนาะมันก็ จะโค้งบ่ขึ้นเนาะ
เอาโค้งลงกรุงเอาโค้งนี่เนาะทางแยกเข้ามานี่เนาะ ว้ายป่ามันเป็นนั่น มันก็เป็นทางแดงนี่ละแต่มันตอนหลังก็เป็นทางดำเป็นที่ละแพ็คเป็นนี่เลยมันแยกเข้ามาสิปั๊มน้ำมันนี่ จำได้เท่าทุกมือนี่เนาะโอ้ย ครับ ครับ ไปได้หนึ่ง
โอ้หลุดอีกแล้ว
ข่าวเลย ขวดมันมันบ่ขวดไม่ก็ ขวดน้ำเฮาอยู่เลย
โอ้หักความตัว
เอาจี้ซะเอาขวดน้ำเฮาเนาะ
เสียบเอาเสียบก็ได้ดอก
เอาขวดน้ำเฮา
เสียบมันเพชรเนื้ออยู่ได้กิน
นี่กินรอดง่ายกว่า
โอ้อาวุธผมหักแล้วครับ
ใส่กำลังเกินใส่กำลังเกินมันขอนบ่ดีนะครับคนแห้งหลาย
บ่ วันชั่วสิเอาควายเขาโอ้เอางัวเขาควักแต่ละตัว กะใช้เวลาโดนเติบอยู่ครับ
เฮาเพื่อน เฮามากับ เฮาเรียนไก่เลยเฮาก็ได้ โอ้ย เปลี่ยนหางรถไถแล้วว่าสิไปไถว่าซั่นย้ายบักไส้ออกไปมึงคือไถให้มึงคือบ่ยกให้มันแล้วว่าซั่นมองได้ซั่นดอกนั่นเด้ว่าซั่นหลังเฮียนมีหมอนบ่แล้วหามเอ้ยกูลืมฮอดตอนไถพุ่น แค่ตอนไถกูยังขึ้นบ่พอมันเป็นแง่แง่แง่เข้าไปหน่อยๆนึงหั่น ไว้ดากดินออกมานักสี่หาของนี่คือมึง ข้าว บอกว่าให้เอา รถไปหารถไปแก้ไม้ไปขายว่าซั่นไม่รู้ เที่ยง
แม่นได้เหรอครับ ได้หลายตันได้เหรอ
เที่ยงเฮ้ย ไอ้เที่ยวไปกูเลย นี่คือทางไฟเว้ยเพราะว่า
นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับ การฟาดนี่ครับวิธีดั้งเดิม
เกี่ยวไปเกี่ยวมา จะไปเกี่ยวมาหั่นล่ะอันนี้ จะเกี่ยวมาหั่นล่ะ
โอ้หมุนหลังเลยลูกน้อง อย่าหมุนคนอย่าหมุนเนี่ยหมุนแต่ไม่
แห้งเข้าไปก็ได้ดอก
ไก่หูกูเบิดรถ
เนี่ยอันนี้เข้ารีบนะครับผม
ข้าวรีบครับ ข้าวเจ้า เจ้าเข้า เจ้าเขาเจ้าเขา
หวยกับบ่ถูก
คือบ่ถูกนะเฮ้ย
จ้างวะ
ถูกนะเมีย
บ่เป็นหยังครับ กินด้วยลำกินด้วยกันหาด้วยลำเท้าลำแข้งนี่แหละ <laughs> บัง
เลี้ยงด้วยลำแข้ง
<laughs> หาอยู่หากินด้วยลำแข้งเจ้าของล่ะบังเอาห้วยคือสิบ่ ได้กินง่ายดอกครับ คันผู้ใดรอดว่าถือหวยลอตเตอรี่ก็จังเอาเด้อว่าติ
หวยกินหมด เฮ้ยหมด
โอ้
แต่กี้เอานี่เนาะ เอาอัน
ต้นพะเยเขาว่า
ไอ้อันซ่าซังบ่ต้องใส่ถุงปุ๋ยเนาะ ตุ้มขึ้นตุ้มเข้าหากันก็ขอดหลายๆคนนี่อุ้มขึ้นรถรถ ทั่วเนาะ เอาน้ำมันไปฮอดเฮียนก็เอาเหล้ากันหลายๆคนก็อุ้มขึ้นกัน
บ่เป็นหยังเอาไปใส่เครื่องนวดอีกตอกไว้ก็ได้
มันไม่มีเล้า
บ่ เหล้าก็บ่แม่นเหล้าแล้วล่ะซุมื้อนี้คอกไก่ แต่โลกจอดรถกลายเป็นคอกงัวเนาะ
เอา เขาก็ตามสโลแกนเพลงเลยเนาะยืนข้างเล้าไก่
เห็นบ่ โลกจอดรถเดี๋ยวนี้กลายเป็นคอกงัวเนาะ รถได้จอดข้างนอกเนาะ งัวสามตัวอยู่หั่น
เอา เอ้ยมันมีชีวิตไงงัว <laughs> รถมันก็มันเป็นเครื่องจักรเด้
รถได้จอดแวมแล้วเดินเนาะงัวเนาะ เงือดไม่ไปอยู่
โอ้ได้หลายตัวนี้เขาให้เดียวได้ครับเนี่ย
ตักกับเขาบนพันกันนะ
มันไปหาตังมันหน้าน้ำมัน ฮอดน้ำสิวันแบกกระสอบ
พันเขา
เจ้าว่าซั่นไปรถ
พันเขาน้ำเซฟเด้ พันเดียวกันกับเซฟอยู่บน
บ่เดี๋ยวเจ้านี่
ปีสิมานี่เฮาได้แล้ว
บอนพันบ่พันเขา
เฮา
เจ้าเพิ่นก็เอาไว้แล้วของน้ำเซฟ
เอาอีเตี้ย
เขาสูง
นี่เป็นจังได๋เขาอีเตี้ย
เดี๋ยว แต่ว่า เอาสิไปเปลี่ยนเอาน้ำเพิ่นอยู่ดอกข้าวเจ้านั่น
ของ
จะได้กินจะได้กินจะได้เบ้าไทยนะ ครับฝาดแล้วก็เขาก็ หายใส่ถุงแล้วก็
นี่
เอาขึ้นรถเข้าบ้านครับผม
มันได้แต่เขาเนาะมันได้แต่อัน
มันมาตรงปุ้ยไว้
ก็ลูกปุ้ยเลยนี่โอ้ตอกมัดเขากูลืมว่า
มัน
ลืมสั่งมาเพื่อ ลืมสั่งมาเพื่อใส่มัดถุงปุ๋ย
<laughs>
ลืมสั่งเพิ่นว่าเอามามัดถุงปุ๋ยพร้อมเลยแต่มัดได้แต่เขาตัวนี้โอ้ยเนาะ
โอ้ย
บ่แม่นล้นพร้อมบ่นี่จอม
สั่งตอกมัดเขาก็บ่ได้สั่งตอกมัดอันกระสอบเนาะ
ครับ โอ้ยนี่
แข็ง
ข้าวเจ้าเนาะ
เนี่ย ไม่แก่เฮ้ย
เอา
เนี่ย
มาได้สเล็งมันแจกมาจากอะไรนี่
เออก็
แจกมาพร้อมเนาะ
มันสิอยู่ได้ มันมัดเขาได้เลยบ่
เอา อันเลโคจะมีขนเพชรเจ้าอยู่ <laughs> ลูกบ้าน ถอดบ้านมัดเดิน
มันสิมัดได้บ่ บ่สิมาลองมัด
อันนี้เป็น
บรรยากาศจะลองมัดมึงเด้อ
ไม่ได้
มันแข็งมันแข็ง
สั่งมาเพื่อเด็กหรอกครับเว้ากันสิเว้า อย่าห้ามขึ้นลึกเด้อว่าซั่นเบาเลโคว่า
มันแข็ง
มันแข็ง
นอนไม่แก่ เดี๋ยวมันต้องไม่แก่นี่เบิ่งขอมันเป็นหยังเนาะ
ไหน
แล้วมันนี่แข็งมัน นี่แล้วมันแข็งดำๆ
ส่วนสุกอันนี้กล้วยกาบกล้วย
แช่น้ำอีก
บ่ไม่มันแข็งตัวเจ็บบ่ใช่ตัวเราหักมันหลุดนี่ มันแก่นี่นี่จังซี่นี่
นี่ มันอ่อนนี่แม่นี่แม่จิ้วหน่อยนี่แม่นี่แม่
เออแม่นอยู่ นั่นเนาะคือขาเทอันนี้บ่ได้เลยหักแดงเดียวไปพุ่นนี่
บัด ของพ่อหมอ
บ่มีอยู่แต่ความหมายว่ามัน ใบถึงแต่มันแข็งจังไดบุ
อ๋อเพิ่น ก็เฮ็ดมัดพร้อมเขาเนาะเพิ่นบ่ได้เฮ็ดมัดกระสอบ
อืม
เข้าใจจักหน่อยได้
แต่มันก็สอนมันต้องฟัง
ตอกมัดเขา <laughs> ตอกมัดกระสอบ <laughs> โอ้ย เสียเปรียบแล้วบัดนี้ ปีหน้าก็จังสิบอกเพิ่นดอก เพื่อมัดกระสอบนำแน่เด้อสิว่า
ตอกมัดเยียงเด้อ มัดเขา
มันอยาก ไม้เพิ่นมาจัก มันอยากแก่มาจน
มันแก่หัวไม้แก่นะ
ธรรมดาอยู่นี่
กูก็เบิ่งแต่ขอมันยังแดง มันดำ มันไฟไหม้รุ่น ไฟรุ่น มันอันตัว เขาก็มันได้อยู่หรอก ใช้ความสามารถพิเศษ เล็กน้อยคือปานกุหลาบ ให้
จะหมด จะหมด จะหมดแล้วนี้
เอาใส่กัน คู่หนึ่ง มันมัดออก ใบง่ายๆ น้ำนับเพราะต้องจะมัดหลาย มันต้องนับหลายถุง
ใบหลาย ถุงบ่ล่ะ
ถุงมันเลย
อุ้ย
มีอยู่บ่ถุง
ถุงท้ายรถ
นั่นก็ได้ซื้ออีกแล้วถุงเลย
เอาว่าพี่ว่ารถ มีท่าลงอยู่เด้อล่ะ อยู่ว่างหั่น
เดี๋ยวจะขึ้นป้ายรับซื้อข้าวอยู่เด้อ โอ้ โอ้ โอ้ย มัน
ใส่เดี๋ยวคู่มา เอาคู่มา คู่มา
มันรีบเกิน
เขานั่นว่าเขาเจ้า
มันรีบเกินเลยครับผม
ว้าย แบบนี้เฮียแน่เหรอเว้ย ครับผม ให้จะได้มา 50 ถุง ได้การคือเก่า ผู้ยังมัก ถุงละคู่ เห็นบ่นี่ โอ้ บ่คือตัว มันก็แน่ตัว ของเฮียนก็คล่ำตัวเข้ามา
เอาละครับ ใหญ่
ลองเบิ่ง
หายใส่ถุงเรียบร้อยแล้ว
ข่อยก็ยังบ่อยากไปคือกันล่ะ ข่อยย้านแท้
โอ้ บ่าวเลโคว่าสิเหมาผู้เดียวครับผม
ผมเหมาผู้เดียวครับ
เอา แบกข้ามทุ่งนะครับ ใส่เรารถอยู่ไสล่ะ เออ นี่ครับ ทีมงานบ่าวไทบ้านอีหลีเด้อครับ เดี๋ยวผมก็ เดี๋ยวพาไปเบิ่งก่อน พาย่าง <laughs> เอ๊ะ มันไกลกันส่ำใดครับผม พาไปเบิ่ง การแบกไปใส่รถครับผม เออ เออ
ไปอ่ะ
บ่ยังบ่เห็นในนี่ดอก
จริงก็แบกใส่คุยนะ
มีดเตะมีด
มาสั่งให้นะ
นั่น
บ่ได้แบกนะ มือสั่งพร้อม
โอ้ มีเมนูครับผม แม่ครัวก็อยู่ครับ เชฟไซคนเดิมครับผม นี่ครับ เพิ่นมี
เชฟไซของเก่าครับผม
มีหนูครับผม หนูพุก โอ้ สูตรอ่อมหนู มีใส่บักแข้งด้วย มะเขือพวงเหรอครับ นี่ครับ โอ้ มีผักส้มผักขมครับผม อ่อมใส่หนู มื้อนั้นใส่อ่อม ใส่ผักไส่ มื้อนี้ใส่ผักส้มผักขมครับ เชฟเลียมือเก่านี่ครับ เชฟไซคนเดิมครับผม น่ารักจังเลยนะครับเนี่ย เห็นล่ะ เห็นล่ะ อุ้ย น่ารักจังเลย <laughs> นะครับ เดี๋ยวรอ EP ต่อไปครับผม ตอนสวบ โอ้ย แม่นครับ ตอนกินครับผม ตอนกิน <laughs> โอ้ พุ่นมาแล้วครับ ครับ พุ่นนะ ลานอยู่ทางพุ่นไกลนะครับ ลาน เดี๋ยวผมจะไปแบกก่อนครับ บัดทีนี้
สอบเขาสิลงหีห้อง
ทางมีบ่ไปเนาะ
โอ้ย นี่ครับ เจ้าของข้าวเจ้าครับผม เจ้าของรีบ
เจ้าเขา
โอ้ บ่าวเลโคแต่เก่าเพิ่นนั่น
ก็คือเขา
แบกเขาลงเรือครับผมแต่กี้ <laughs> แบกสอบ ตั้ง ไอ้ ใส่หยังก็คือ ใส่หัวนั่นแหม นี่ครับ อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนครับ เดี๋ยวพบพ้อกันใหม่ครับ เดี๋ยวผมสิขออนุญาตไปแบกข้าวขึ้นรถ ข้าวเจ้าก่อนบัดทีนี้ เชฟเพิ่นก็สิเฮ็ดแนวอยู่แนวกินครับผม แม่ครัวแม่เรือนคือเก่าละ รายการคือเก่าครับ ทีมงาน มีอ่อมหนู มีหยังแนวอยู่แนวกินบ้านๆ คือเก่าละครับ ขอบคุณครับ อยู่
หลานสาวเจ้าภาพที่นั่งสับลา
นักร้องก็อยู่นี่คือเก่าแล้วครับ
หน้าตาดีๆ ลำบันนี้อ้ายแสนดีใจ
วาด
คือดอกกุหลาบไม่ทราบมาเตรียมไว้มอบให้ใคร บางคนถือพวงมาลัย
นั่น
ของอายยังว่างนะเธอ
บุ้ย เลยครับ
หัวผ้าหัก
มาเอาบุญนำ คืนนี้เขามีหมอลำ ผู้สาวคนงามมาว่างเธอเลย
อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนครับ
ครับ รวย
ร่ำรวย เดี๋ยวตอนกินข้าวเดี๋ยวพ้อกันใหม่ครับผม อยู่ดีมีแฮงครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเอาไปจักสอบไปเด้อ แม่สิแบกซอยอยู่เด้อ สวัสดีครับ